สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Kaimook Channel นะคะ วันนี้ไข่มุกก็พามา งานเกษตรที่มออุบลกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ถ่ายรูปนะคะที่เป็นสวนดอกไม้แล้วก็ทุ่งทานตะวันนี่นะคะ เดี๋ยวไข่มุกก็จะพาไปที่ทุ่งทานตะวันกันก่อนเลยนะคะ ไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ใครที่อยากมาก็สามารถมากันได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไข่มุกก็จะพาเข้าไป ข้างในทุ่งทานตะวันกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ถึงทุ่งทานตะวันกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไข่มุกก็จะพาเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โอ๊ยตาย <laughs> แล้วก็ ใครที่อยากมาก็สามารถมากันได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีเวลาที่ปิดด้วยนะคะ ต้องมาให้ถูกเวลานะคะเพื่อนๆ แต่ตอนเย็นนะคะ ดอกทานตะวันก็จะ เอาหัวลงนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าตอนเช้าก็อาจจะ รับแสงค่ะ เพราะว่าจะทำให้ มันใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยว ไปดูวิวรอบๆข้างๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวพอดูวิวทานตะวันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูฝั่งนู้นกันเลยนะคะ ที่มีต้นไม้ดอกไม้เยอะๆมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ถึง ดอกไม้ที่ไข่มุกว่าแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็สามารถถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากถ่ายรูปก็ต้องแบบ มีแบบ อยากถ่ายรูปท่าอะไรก็ถ่ายได้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบ เราอยู่ใน จินตนาการอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูวิวของมันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไข่มุกก็พาชมดอกไม้ตัวนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู ข้างนู้นกันนะคะ ว่าเป็นดอกอะไร เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปที่ดอกไม้สีแดงกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่า คนอื่นเขาพูดว่าหรือเรียกดอกไม้ตัวนั้นว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวตามไข่มุกไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ถึงดอกไม้สีแดงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ใครที่อยากมาถ่ายรูปก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไข่มุกก็จะพาเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไข่มุกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ไข่มุกด้วยนะคะเพื่อนๆ และช่วงนี้ก็โควิดนะคะ อย่าลืมพากันใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของพวกเราเองนะคะ ตอนนี้ไข่มุกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย